นุ้ย นี่มันของเหลือทิ้งนะ จะห่อกลับบ้านไปทำไมอ่ะ
พอดี จะห่อไปให้หมาแก่ที่บ้านนะพี่ เห็นมันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
ในสายตาฉันอะ หมายังมีค่ามากกว่ามันอีก แกสองคนจะมาแสดงละครน้ำเน่าอะไรแถวนี้ ไป รีบไปเก็บของแล้วออกจากบ้านฉันไปได้ละ คุณคิดเหรอ ผู้ชายแบบคุณ หย่ากับฉันไปแล้วจะมีคนมาเอาคุณอะ
นี่คุณให้พ่อผมกินของพวกนี้งั้นเหรอ
ทำไม กินของพวกนี้แล้วมันทำไมเหรอ
แล้วทำไม คุณไม่เอาให้พ่อคุณกินบ้างล่ะ
พ่อคุณเนี่ยจะเทียบกับพ่อฉันได้เหรอ พ่อฉันอะเขาเป็นผู้ดี จะให้มานั่งกินของแบบนี้คงไม่ได้หรอกนะ
คุณนี่มันชั่วช้าสามาน ผิดมนุษย์มนาจริงๆเลย ไป พ่อ เราไปกินข้าวนอกบ้านกันเถอะครับ
คุณจะไปทำไม ฉันไม่ให้ไป ถ้าคุณออกจากบ้านไปเราก็ขาดกัน
ใช่ลูก ไม่เป็นไรหรอก อาหารพวกนี้พ่อยังกินได้อยู่นะ ทิ้งไปก็เสียดาย
พ่อ พ่อรู้ไหมว่าอาหารพวกเนี้ยมันมาจากไหน
นุ้ยเขาบอกว่าเขามาจากร้านอาหารชื่อดังนะลูก สั่งมาให้พ่อโดยเฉพาะเลยนะ
อาหารพวกนี้เนี่ยนะ ที่สั่งจากร้านอาหารชื่อดัง
พี่เฮน จะทิ้งทำไมเหรอพี่ เสียดายของ เดี๋ยวหนูขอห่อกลับนะ
นุ้ย นี่มันของเหลือทิ้งนะ จะห่อกลับบ้านไปทำไมอ่ะ
พอดี จะห่อไปให้หมาแก่ที่บ้านนะพี่ เห็นมันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว สงสารมันอะ
อืม นี่บ้านเธอเลี้ยงหมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมพี่ไม่เคยรู้เลยล่ะ
ใช่ที่รัก บ้านเรามีหมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเลย
ก็พี่อะมัวแต่ทำงานก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ช่วงเนี้ยบ้านเราชอบมีหมาจรจัดมาที่บ้าน เข้ามาแล้วก็ไม่ยอมออกไปด้วยนะ หนูเห็นแล้วหนูก็สงสาร ก็เลยจะเก็บไปให้มันกินซะหน่อย
งั้นก็เก็บไปเยอะๆนะ
หมาแก่จรจัดที่คุณว่าเนี่ย คุณหมายถึงพ่อผมใช่ไหม
ในสายตาฉันอะ หมายังมีค่ามากกว่ามันอีก เอาข้าวให้มันกินก็บุญแค่ไหนละ แก่ก็แก่ จะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมก็ไม่รู้ อยู่ไปก็สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ลูกให้หลาน
นี่คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมคุณไม่ทำแบบนี้กับพ่อแม่คุณบ้าง
พ่อแม่ของคุณ คงเทียบกับพ่อแม่ฉันไม่ได้หรอกนะ เนื้อตัวก็สกปรก เห็นแล้วจะอ้วก ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณ
เดี๋ยวพ่อไปเองเดี๋ยวพ่อไปเองนะลูกนะ
พ่อไม่ต้องไปไหนหรอกครับ พ่อเลี้ยงผมมาจนโต ผมยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อเลย
พ่อไม่ต้องการให้ลูกมาตอบแทนพ่อหรอก พ่อเห็นลูกสบาย พ่อก็ดีใจแล้ว พ่อจะกลับบ้านแล้วนะ พ่อไม่ต้องการเป็นภาระให้ลูก
พ่อ บ้านพ่อก็ขายไปแล้ว ทุกอย่างพ่อก็ให้ผมหมด แล้วพ่อจะกลับไปอยู่ที่ไหนครับ
เรื่องพ่อ ลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
งั้นผมไปกับพ่อนะ ถ้าไป เราก็ไปด้วยกันนะครับพ่อ
ลูก ลูกอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วลูก ลูกอยู่กับครอบครัวของลูก ลูกมีชีวิตที่ดีของลูก ลูกไม่ต้องห่วงพ่อนะ
พ่อครับ พ่อก็คือครอบครัวของผม ถ้าไม่มีพ่อ ชีวิตที่ดีของผมอ่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ
แกสองคนจะมาแสดงละครน้ำเน่าอะไรแถวนี้ ไป รีบไปเก็บของแล้วออกจากบ้านฉันไปได้ละ
ลูกอย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกันเลย เดี๋ยวพ่อไปเองลูก
พ่อครับ เราไปกันเถอะครับ พรุ่งนี้ เราเจอกันที่อำเภอ ต่อให้ผมต้องตาย ผมก็ต้องหย่ากับคนอย่างคุณให้ได้
ได้ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
ผมไม่ทนอยู่กับสัตว์เดรัจฉานอย่างคุณหรอก คนอย่างคุณ มันสมควรอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวทั้งชีวิต
คุณคิดดีแล้วใช่ไหม ที่จะหย่ากับฉันจริงๆอ่ะ คุณคิดเหรอ ผู้ชายแบบคุณ หย่ากับฉันไปแล้วจะมีคนมาเอาคุณอ่ะ
คนที่ควรพูดคำนี้อ่ะ มันควรเป็นพี่มากกว่านะ เธออะ ลองส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองบ้าง พี่ไปล่ะ พี่อ่ะ ไม่อยากคุยกับคนจิตใจต่ำทรามแบบเธอ ขอให้เธอโชคดีเจอคนที่ใช่นะ ถ้าเจอคนที่ใช่แล้วอ่ะ ก็อย่าไปทำแบบนี้กับพ่อแม่เขาด้วยล่ะ เพราะว่าเธอ อาจจะไม่โชคดีเหมือนวันนี้ก็ได้ พี่ขอเตือนเธอแค่นี้แหละ ขอให้โชคดีนะ ไปครับพ่อ เราไปกันเถอะ
พี่การ
ปล่อย
พี่การฟังฉันก่อนนะพี่
ผมไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำกับพ่อแม่ผม ออกไป
พี่การ พี่การ พี่การ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงทำร้ายเธอล่ะ
คือ
อ๋อ พี่รู้ละ เธอคงไปรังแก แล้วก็ดูถูกคนในครอบครัวเขาอีกสินะ พี่เคยเตือนเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปทำนิสัยแบบนี้กับใครเขาอีก เพราะเขาอะไม่ได้ใจดี แล้วก็ไม่ได้ยอมเธอเหมือนที่พี่ทำทุกคนหรอกนะ
ค่ะพี่ พี่อาร์ต หนูขอโทษนะพี่ พี่ให้โอกาสหนูอีกครั้งนะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีก
โอกาสงั้นเหรอ ถ้าเมื่อกี้อ่ะ พี่รู้ว่าเป็นเธอ พี่ไม่เสียเวลาลงมาดูหรอก พี่ไปละ บาย
พี่อาร์ต พี่อาร์ต พี่อาร์ต